โดย หล่อ มิสุมารุ
ท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำค่ะเช้า สำหรับคนที่วางแผนเดินทางกลับบ้านหรือว่าไปท่องเที่ยวในเทศกาลสงกรานต์เชื่อว่าหลายๆคนเริ่มเตรียมเก็บกระเป๋ากันแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งสำคัญไม่แพ้ต่อการเก็บกระเป๋าก็คือเรื่องของการเตรียมยวดยานพาหนะในการเดินทางบางคนบอกนั่งเครื่องบินก็ไม่ว่ากันนั่งรถทัวร์ก็ไม่ว่ากันแต่ถ้าจะขับรถไปเองวันนี้ต้องฟังรายการช่วยคิดช่วยทำเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเราจะมีคำแนะนำสำหรับการเตรียมตรวจตรารถราของเราว่าพร้อมมากมากน้อยแค่ไหนสำหรับการเดินทางวันนี้ดิฉันอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์เนรมิตกระแสนะคะท่านเป็นหัวหน้าสาขาวิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมยานยนต์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับผม
พูดถึงเรื่องของการเดินทางอาจารย์เตรียมไปต่างจังหวัดด้วยไหมคะ
เตรียมครับผม
เตรียมเหมือนกันบ้านไม่ได้อยู่ไกลอยู่
อยุธยาครับผม
อยุธยา อยุธยาค่อยมีปัญหาไหมหรือว่าจะมีปัญหารถติด
ก็มีปัญหาเรื่องรถติดครับ
แต่พูดถึงว่ารถติดเองเนี่ยหลายๆคนก็กลัวความดันไอ้ความร้อนสูงหม้อน้
ครับ
ำเดือดอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์จริงๆแล้วนี่มันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างเอาเป็นว่าถ้าเราจะเดินทางไม่ว่าจะระยะใกล้ระยะไกลเราต้องตรวจสภาพรถในเรื่องอะไรบ้างคะอาจารย์คะ
ครับ คือต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับว่า อุบัติเหตุที่เกิดจากยานพาหนะทั้งหลายแหล่เนี่ยทุกวันนี้ฮะจริงๆมีปัจจัยอยู่3อย่างด้วยกันนะคือปัจจัยประการแรกเนี่ยมาจากสภาพแวดล้อมนะประการที่ 2เนี่ยมาจากตัวคนขับ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะประการที่3ก็คือมาจากยานพาหนะ
ตัวรถเองยานพาหนะเอง
ครับซึ่งของยานพาหนะเนี่ย จริงๆในการที่เราจะเดินทางต่างจังหวัดหรือเดินทางใกล้ๆไปทำงานทุกวันเนี่ยจริงๆคนไทยเราเนี่ยขาดเรื่องการดูแลบำรุงรักษารถยนต์นะซึ่ง
ค่ะ
ในความเป็นจริง
เราจะบอกไม่มีเวลาอย่างมากก็เข้าไปเติมน้ำมันอย่างเดียวอื่นก็ไม่ได้ดู
คือจริงๆถ้าเกิดเราทำเป็นนิสัยเนี่ย แค่ตอนเช้าก่อนออกเดินทางยอมเสียเวลาสักประมาณ 4-5 นาทีนะเปิดฝากระโปรง
ค่ะ ค่ะ
นะหรือเดินรอบรถเนี่ยเช็คดูของยางรถ นะหรือสัญญาณไฟเลี้ยวนะ
อืม ค่ะ
ระบบไฟทางสายนะฮะนะครับเปิดฝากระโปรงตัวระดับน้ำมันเบรกนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์หรือน้ำแบตเตอรี่
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
หรือแม้กระทั่งน้ำ ในหม้อน้ำหรือในหม้อพักน้ำเนี่ยโดยปกติเนี่ยเราต้องเช็คทั้งสองส่วนก็คือในส่วนของหม้อน้ำด้วยแล้วก็ในส่วนของที่เป็นหม้อพักน้ำด้วย
เต็ม ค่ะ ค่ะ หม้อพักน้ำมันควรจะเต็มหรือว่าอยู่ในขีดหรืออะไรยังไงไหมคะ
ถ้าเกิดในตัวหม้อน้ำเนี่ยถ้าเกิดกรณีถ้าเป็นรถรุ่นเก่าที่เป็นฝาหม้อน้ำปิดนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราเปิดมาถ้าระดับน้ำในหม้อน้ำเนี่ย
ค่ะ
ต่ำเราควรจะเติมให้เต็ม
ค่ะ แต่ไม่เต็มเลย
ครับผมในส่วนของหม้อพักน้ำเนี่ยเขาจะมีขีดสเกลบอกไว้ว่าเป็นมิลหรือ
ค่ะ
max เพราะนั้นเราก็ควรจะเติมให้อยู่ในระดับที่
อ๋อ
max
แม็ก
ใช่ครับใช่ครับผมใช่ครับ
สูงสุดเติมไว้น้ำประปาธรรมดา
น้ำประปาธรรมดาคือน้ำที่สะอาดสะอาดเนี่ยครับครับผม
เติมได้เลย เติมได้เลยหม้อน้ำหม้อพักน้ำเรียบร้อยละ
ครับ ครับ
ดูอะไรอีกนะคะเบรก
น้ำมันเบรกครับ
น้ำมันเบรก
ซึ่งน้ำมันเบรกเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าก็คือจะมีกระปุกโดยปกติเนี่ยจะมีสเกลบอกอยู่แล้วว่ามิลกับ
ค่ะ ค่ะ
max
อ๋อค่ะ
นะครับ เหล่านี้อุปกรณ์เหล่านี้ที่เติมสารของเหลวที่ใช้ในรถยนต์เนี่ยโดยส่วนมากเนี่ยทางบริษัทผู้ผลิตเนี่ยเขาจะทำเป็นสเกลบอกอยู่แล้ว
ค่ะ
ว่าดูระดับมิลหรือ max หมายความว่าเป็นการเตือน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราสามารถตรวจด้วยสายตาของเราเองก็คือตรวจดูตรวจเช็คดูว่าอยู่ในระดับปกติหรือผิดปกติ
อืม อ๋อเพราะฉะนั้นก็ต้องเติมก็คือต้องไปซื้อจากปั๊มหรือจาก
ก็ซื้อจากร้านขายอะไหล่รถยนต์ทั่วไป
ขายน้ำมันเบรก ก็มา
ใช่ครับ
พวกนี้มันอันตรายไหมถึงขนาดไหนถึงจะอันตรายไหมคะ
คือถ้าน้ำมันเบรกเนี่ยต่ำกว่าระดับมิลเนี่ย โดยทางหลักวิศวะเนี่ยเราถือว่าค่อนข้างอันตรายแล้ว
ค่อนข้างอันตรายแล้ว
ครับผม
นี่เพิ่งมาตรวจไป2อย่างเดี๋ยวพักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะกลับมาตรวจ หน้ากับตรงกระโปรงรถกันต่อนะคะว่ามีอะไรที่ต้องตรวจกันบ้างค่ะ
เบนซ์ทองหล่อเรามีเบนซ์รุ่นใหม่ๆ ให้ท่านทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อ CLA E Coupe SLK E-Class Hybrid และรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นค่ะ
S-Class รุ่นใหม่คันนี้ ก็มีให้ทดลองขับด้วย น้องพิมพ์กับคุณตาทดลองแล้ว ชอบมากเลยณวันนี้มี 2 แห่งเท่านั้น รามอินทรา 02 945 4555 และที่ซอยทองหล่อ 02 714 8888 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
ลดครั้งยิ่งใหญ่ประจำปี 30-80% มิสุมารุเปิดโรงงานลดกระหน่ำ จัดงานมหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน ทั้งกระติกน้ำร้อน หม้อหุงข้าว พัดลม เครื่องปั่นน้ำผลไม้ และเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ เริ่ม 21 มีนาคม 3 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น สินค้าหมดแล้วหมดเลย มิสุมารุ เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนของคนไทย
ทึ่งมาก ๆ ครับ กับไซโจเดนกิ ที่คิดค้นเทคโนโลยีใหม่ ๆ Intelligent Inverter โดนใจจริง ๆ สามารถบอกค่าไฟที่ใช้ในแต่ละวัน และถ้าบังเอิญแอร์เสียไม่ต้องห่วงครับ เช็คแก้ปัญหาได้ทันทีเลย แม้ผมไม่อยู่บ้านสบายใจได้เลยภูมิใจไซโจเดนกิแอร์คนไทยคนแรกส่งขายญี่ปุ่น วันนี้เราต้องมาสนับสนุนคนไทยอย่างจริงจัง เพื่อประเทศของเรานะครับ
ไซโจเดนกิ
ลดครั้งยิ่งใหญ่ประจำปี 30-80% มิสุมารุเปิดโรงงานลดกระหน่ำ จัดงานมหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน ทั้งกระติกน้ำร้อน หม้อหุงข้าว พัดลม เครื่องปั่นน้ำผลไม้ และเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ เริ่ม 21 มีนาคม 3 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น สินค้าหมดแล้วหมดเลย มิสุมารุ เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนของคนไทย
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิ ตภัณฑ์แผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
นี่แหละ คือเพชรของผม
เอาแบบเพลงช้า เอาท่ากระปิดกระปอยได้ไหม
ได้
ลองดิลอง
โอเคมาเป็นคนขี้เหงา
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจาก โอสถ
กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อยังอยู่กับอาจารย์เนรมิตนะคะจากพระจอมเกล้าพระนครเหนือพูดสั้นๆกันแบบนี้กันแล้วกันตรวจหม้อน้ำแล้วหม้อพักน้ำแล้วน้ำมันเบรกพร่องก็ต้องไปเติม
ครับ ครับ ครับ
มีอะไรต้องตรวจอีกคะ
จริงๆในการตรวจนะฮะตรวจเบื้องต้นเนี่ยมีหลายจุดมากที่เราควรจะตรวจ
ค่ะ
แม้กระทั่งระดับน้ำมันหล่อลื่น
น้ำมันหล่อลื่นที่แบบที่เป็นไม้ๆเสียบๆลงมาก้านๆ
ครับ ที่เป็นก้านไม้วัดนะครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเจ้าก้านไม้ตรงนี้ฮะเวลาเราดึงออกมาแล้วเนี่ยก็จะมีระดับบอกมินกับแม็กเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นจริงๆจะควรจะอยู่ในระดับแม็ก
ค่ะ ค่ะ แม็กให้หมดเลย
ใช่ครับผมใช่ฮะเพื่อเป็นการป้องกัน
ค่ะค่ะ ค่ะ
เบื้องต้นก่อน
น้ำกลั่นอะไรนะแบตเตอรี่
น้ำกลั่นในแบตเตอรี่ใช่ครับ
ต้องตรวจด้วยใช่ไหม
นะก็ต้องตรวจด้วยครับ
ไอ้ที่มันเป็นแบตแบบ แห้งแบตแห้งนี้
แบตเตอรี่ตอนนี้ที่มีที่เราเรียกว่าแบตแห้งจริงๆจริงๆแบตเหล่านี้ไม่ใช่เป็นแบตแห้งนะก็ยังคงต้องเติมสารหรือเติมน้ำกรดบางตัวแต่ว่าตัวนี้ค่าน้ำกรด
อ๋อก็ต้องเติมเหรอคะ
ของแบตเตอรี่รุ่นนี้ที่เราเรียกแบตแห้งเนี่ยมันมีค่าความเข้มข้นค่อนข้างสูงกว่าเพราะฉะนั้นบริษัทผู้ผลิตก็จึงได้แพ็ค
ค่ะ
ห้าม
อ๋อไม่ให้เราเปิดออกมา
ให้เราเปิดเพราะฉะนั้นเมื่อใช้ไประยะเวลาหนึ่งพอค่า
ประมาณเท่าไหร่คะถึงจะหมด
โดยปกติเนี่ยนะถ้าจะสบายใจผู้ใช้เนี่ยก็ประมาณปีหนึ่งเจ้าของรถหมั่นตรวจเช็คสภาพรถตัวเองบ่อยๆเนี่ย
ค่ะ
นะปัญหาที่จะเกิดมากับตัวรถหรือตัวเครื่องยนต์เนี่ยมันก็จะลดน้อยลง
เข้าศูนย์พอไหมคะเพราะที่แบบว่าเราเข้าทุกหมื่นกิโลเข้าศูนย์เช็คเนี่ยพอไหมคะ
จริงๆ ครับ ครับ จริงๆในการเข้าสู่เนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นการป้องกันตามระ
อ่า
ยะเวลานะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาแต่ในกรณีบางอย่างเนี่ยการที่เราเอารถไปเข้าศูนย์ประจำทุกวันอยู่แล้วไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้ว่าจะไม่เกิดปัญหากับรถยนต์เรา
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
หรือเกิดปัญหาเครื่องยนต์เรา
อ๋อ
นะฮะเพราะฉะนั้น รถยนต์เราเนี่ยหรือเครื่องยนต์เราเนี่ยมันอาจเกิดปัญหาได้ตลอดเวลา
อื
นะครับเพราะฉะนั้น
มค่ะ
ในทางที่ดีที่เราคุยเบื้องต้นเมื่อกี้ไปแล้วว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการดูแลบำรุงรักษา
ดูแล
นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าการป้องกันเชิงรุก
นะ ค่ะค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเราไม่รอให้เกิดปัญหาขึ้นกับรถเราก่อน
อ่าค่ะค่ะต้องป้องกันไว้ก่อน
ป้องกันไว้ก่อน
กลับมาที่กระโปรงรถมีอะไรต้องตรวจอีกไหมคะนอกจากที่อาจารย์บอกไป
ครับ ก็
ที่สำคัญ
สายพานนะสายพานเครื่องยนต์นะฮะสายพานเครื่องยนต์แล้วก็น้ำมัน
สายพานโอ้ดูไม่เป็นนะ สายพาน
power
สายพานดูว่ามันเป็นยังไงอะคะ
จริงๆถ้าเราตรวจด้วยตัวเองเนี่ยเราสามารถใช้นิ้วมือเราเนี่ย
ค่ะ
กดแล้วก็ตรวจเช็คดูความหย่อนใช่ครับดูความตึงหย่อนของสายพาน
ยืดหยุ่นอ๋อ ต้อง กดตอนที่ยังไม่ได้สตาร์ทรถใช่ไหม <laughs>
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อย่าไปสตาร์ทรถแล้วไปนิ้วจิ้มเราไม่ได้นะคะ
นะ ครับครับแล้วก็ ดูสภาพของสายยางมีการแตกร้าวไหมใต้ท้องสายพานหรือบนผิวสายพานเนี่ยมีการแตกร้าวหรือฉีกขาดหรือเปล่า
อ๋อ อันนี้ถ้าเกิดขาดระหว่างขับนี่อันตราย
ถ้าเป็นสายพานที่ไปขับระบบไดชาร์จ หรือระบบ หล่อเย็นของเครื่องยนต์นะถ้าสายพานขาดเนี่ยก็ส่งผลกระทบโดยตรงอยู่แล้ว ถ้าสมมติว่าเป็นสายพานที่ไปขับปั๊มน้ำ
ค่ะ
นะปั๊มน้ำที่เกี่ยวกับระบบหล่อเย็นเครื่องยนต์เนี่ยถ้าสายพานขาดน้ำไม่เกิดการหมุนวน นะเครื่องยนต์จะเกิดความร้อนสูงก็คือ overheat นั่นเอง
อ๋อก็เหมือนหม้อน้ำจะระเบิดนี่
หม้อน้ำเดือดนะครับ
ประมาณนั้นอีกเอามาจากสายพานได้เหมือนมีอะไรอีกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็อย่างที่เรียนเมื่อกี้ว่าถ้าเกิดสายพานของไดชาร์จขาดนะระบบไฟชาร์จของเราเนี่ย ก็ไม่ทำงาน
อ่า
นะเพราะนั้นไดชาร์จไม่ทำงานปุ๊บเนี่ยแบตเตอรี่ของเราเนี่ยทำหน้าที่เก็บ
ค่ะ
ประจุ
ค่ะ
นะแล้วก็จ่ายประจุให้กับอุปกรณ์ต่างๆในรถยนต์เราด้วยเพราะนั้นถ้าเกิดสายพานไดชาร์จขาดเนี่ย
ค่ะ
แบตเตอรี่มีหน้าที่คือจ่ายไฟออกอย่างเดียวพอจ่ายไฟอย่างเดียวปุ๊บเนี่ยพอจ่ายไปเรื่อยๆ
ไฟหมด
ไฟหมดนะ
สตาร์ทไม่ติด
ครับสตาร์ทไม่ติดหรือบางทีขับไปก็แบตหมดปุ๊บก็เครื่องดับเลยครับ
ถ้าดับแล้วสตาร์ทไม่ติด อ๋อดับเลย อุ้ยตายน่ากลัวนะขับแล้วดับเลยเนี่ยงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาคุยกันต่อเพราะว่ายังคุยยังไม่จบนะคะนี่
ครับ
อย่างเดียวยังไม่ได้คุยเรื่องยางยังไม่ได้คุยเรื่องอะไรอีกนะคะรวมถึงเห็นบอกอาจารย์เปิดโครงการในการตรวจดูแลรักษารถให้เราก่อนออกเดินทางด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกับช่วยคิดช่วยทำวันนี้ขอบพระคุณ ผู้ช่วยศาสตราจารย์เนรมิตกระแส จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ขาไปชมเด็กคิดเด็กทำกันแล้วกลับไปที่สมาชิกครอบครัวข่าวเช้าวันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ สวัสดีค่ะ ตั้งแต่เช้าหลายคนทักว่าทำไมซี่แต่งตัวสวยจัง เดี๋ยวซี่จะเล่าให้ฟังค่ะ
เทศกาลฮารีรายออีดิลฟิตรี หรือรายอปอซอ ของพี่น้องมุสลิมชายแดนใต้ในทุกๆปี สำหรับความรู้สึกของเด็กๆแบบซี่ นี่คือวันหยุดและเทศกาลแห่งความสุขครั้งสำคัญในรอบปี เช้าตรู่ของวันรายอ เด็กๆจะพร้อมใจกันตื่นเช้ากว่าทุกวันด้วยความตื่นเต้น เพื่อจะไปมัสยิดกับพ่อแม่และในครอบครัว ระหว่างทางเด็กๆแทบจะต้องแวะทุกบ้าน เพราะผู้ใหญ่มักเรียกให้ไปรับแจกเงิน แล้วหากเทียบอารมณ์และบรรยากาศในวันรายอ กับเทศกาลของคนไทยพุทธ น่าจะมีอารมณ์ใกล้เคียงกับเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งมีทั้งพิธีกรรมทางศาสนาและกิจกรรมรื่นเริงผสมผสานกันไป คนส่วนใหญ่กลับไปเยี่ยมบ้าน และเยี่ยมเยียนกันเสมือนหนึ่งวันรวมญาติ และหลายคนยังใช้เทศกาลนี้ในการตั้งปฏิภาณบางอย่างในชีวิต เพื่อเริ่มต้นทำสิ่งดีๆ
สำหรับซี่ซี่มีความสุขที่วันรายอมาถึงเพราะได้ไปมัสยิดได้เห็นผู้ใหญ่หลาย ๆ คนอยู่ในมัสยิดเพราะทุกคนจะยิ้มแล้วก็มีความสุขค่ะ เด็กหญิงปัทมาเลาะนะเด็กคิดเด็กทำพาข้ามเวลามาวันรายอ สวัสดีค่ะ